ตลอดจนสิ่งประกอบต่างๆนะครับที่พร้อมนะครับ
อีกงานหนึ่งนะพี่ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่า
ไม่ โอเคอันนี้ถามเนี่ยลง
วันนี้นะครับ ซึ่งชุมชนของกัลยาณีธรรมจารีนะครับพร้อมทั้งท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ทางประเทศของเราได้ รับผลกระทบจากรานนะครับ ซึ่งมา ท่านดร.กัลยาณีธรรมจารี นะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติ วัดพระธาตุสุพรรณหงษ์แห่งนี้นะครับได้มารับเครื่องไหว้สักการะในวันนี้นะครับ
องค์พระกุจันโทโกนาคมโนกัจจโปโคตโมสีไอขับไรออกไปอันใดมันดีเฮาก็เอามาเพื่อวัดว่าอารามบ้านอยู่นวัดว่าเฮาก็ให้อยู่ที่มีแห้งทุกผู้ทุกคนเสียกลางหน้าขา
ให้ท่านได้ลงมาปกปักรักษาปัดเป่า สิ่งไม่ดี แม่บ้านคนหนึ่งแม่บ้านเราคนหนึ่ง มาเอาพานดอกไม้ นะครับประสบแต่โชคดีท่านคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใด นะครับดังความตั้งใจ ทุกสิ่งทุกประการท่านปรารถนาสิ่งหนึ่งได้เข้าแถวนะครับเพื่อที่จะทำการแสดง นะครับให้กับ
ทุกเดินไปบุญประจำก็มีเฮ็ดบุญตามฮีตามคอง
แล้วก็ปีที่แล้วปลายปี 63 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันปี 64 เราก็ปิดวัดไป
แดดนี่เจ็บมาก
ครับเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับ
เชิญทั้งหลานเหลือหล่อนก็มาเยี่ยมจะเบิ่งแย่ง ไผว่าบ้านบ้านหาไปไหว้ คันอยากไปชายลูกก็ไปทั้ง
สวยมากเลย นี่มีสบีโบ โอเคค่ะ ช้าๆสิ เห็นข้างหลังด้วยป่ะเห็นพระธาตุสุพรรณหงษ์
เห็นหมด
ก็เราก็ดีใจที่ท่านนายกประยุทธ์เนี่ยจะเปิดประเทศนะคะ ซึ่งจะเปิดวันที่ 1 พรุ่งนี้ ตอนนี้ทางสมาคมก็เลยมีความคิดว่าเพื่อเป็นการที่จะทำให้ นักท่องเที่ยวให้ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยได้สบายใจนะคะ แล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในเรื่องของความเชื่อทางศาสนา ให้มีพิธีการไล่โควิดนะคะ ก็ต้องทำพิธีไล่โควิดนะคะ ไล่โควิด-19 เนี่ยให้หายไปจากพวกเราที่เดือดร้อน พวกเราก็จะป้องกันตัวเองได้ อยากให้มีชีวิตอยู่แบบปกติสุขทุกคน เพราะว่าเรารับวัคซีนแล้ว เราก็สวมแมสแล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ ก็คิดว่าทุกคนก็จะได้ทำมาค้าขาย รวมทั้งที่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ก็จะได้เปิดแหล่งท่องเที่ยว โรงแรมก็จะมีรายได้ ชุมชนก็จะมีรายได้ เพราะว่ามีคนที่เข้ามาท่องเที่ยวที่ไหนก็ตาม ชุมชนที่นำสินค้ามาขายก็จะขายได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยต้องการขับไล่สิ่งที่ไม่ดีต่างๆนี่ให้ออกไป แล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุ้มครองให้ทุกคนพบแต่ความโชคดีนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยทุกชนิดเลยนะคะ ต่อไปก็เราจะรับแต่สิ่งดีๆ เราก็จะรับนักท่องเที่ยววันที่ 1 พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็ขอเชิญนะคะ ขอเชิญนักท่องเที่ยวมาที่จังหวัดศรีสะเกษเราตอนนี้เราพร้อมรับนักท่องเที่ยวแล้วค่ะ